โลกธรรมชาติมีกลไกของมันเอง แต่เมื่อมนุษย์เข้าไปเปลี่ยนเงื่อนไข สัตว์บางชนิดก็ได้เปรียบทันที โดยเฉพาะสัตว์ที่หลุดเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่ถิ่นเดิมของมัน การขยายพันธุ์จึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นปัญหาที่ควบคุมได้ยากกว่าที่ใครจะคาดคิด ว่าแต่จะมีสัตว์ตัวไหนที่ระบาดขยายพันธุ์เร็วบ้าง กด subscribe กดไลค์แล้วไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ลิงลพบุรี เมืองลพบุรีเป็นหนึ่งในไม่กี่พื้นที่ของไทย ที่ลิงไม่ได้อยู่แค่ในป่า แต่ใช้ชีวิตปะปนกับผู้คนกลางเมือง จากเดิมที่ลิงแสมเคยเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวให้อาหาร มีร้านค้าขายของให้ลิง และมีภาพจำว่านี่คือเมืองลิง แต่เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนลิงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะลิงเป็นสัตว์ที่ขยายพันธุ์ได้ทุกปี ลูกลิงโตเร็ว และเมื่ออาหารจากมนุษย์หาได้ง่าย อัตราการรอดก็สูงขึ้นแบบผิดธรรมชาติ จากกลุ่มเล็กๆ กลายเป็นหลายพันตัวในพื้นที่เดียว ลิงเรียนรู้เร็วมากว่ามนุษย์คือแหล่งอาหาร ไม่จำเป็นต้องหาเอง แค่รอ แย่ง หรือขโมยก็ได้กิน และเมื่ออาหารเริ่มไม่พอ พฤติกรรมก็เปลี่ยน ลิงเริ่มก้าวร้าว ทำลายทรัพย์สิน ขโมยอาหาร บางตัวถึงขั้นเปิดตู้เย็นหรือรื้อร้านค้า ความเดือดร้อนจึงตกกับชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ร้านค้าบางแห่งต้องปิด เพราะลิงไม่ได้กระจุกอยู่แค่วัดหรือโบราณสถาน แต่กระจายเต็มเมือง และแย่งพื้นที่กับคนโดยตรง ปัญหานี้ไม่ได้เกิดเพราะลิงดุขึ้นเอง แต่เกิดจากมนุษย์ที่เปลี่ยนพฤติกรรมของลิง จากสัตว์ป่าที่หาอาหารเอง กลายเป็นสัตว์ที่พึ่งพาคนนั่นเอง สอง อีกาในญี่ปุ่น ถ้าคุณคิดว่าสัตว์ระบาดต้องเป็นสัตว์สกปรกหรือดูอันตราย เจ้าตัวนี้อาจทำให้คุณเปลี่ยนความคิด เพราะในญี่ปุ่นมีอีกาสีดำที่ฉลาดระดับหัวกะทิ อยู่กลางเมืองหลวงใช้ชีวิตปะปนกับมนุษย์ทุกวัน และสร้างปัญหาได้แบบเหนือความคาดหมาย โดยสิ่งที่ทำให้จำนวนอีกาพุ่งคือ เมืองที่อุดมด้วยอาหารจากมนุษย์ ทั้งขยะตามบ้านและร้านอาหาร ระบบแยกขยะที่มีกำหนดวันทิ้งชัดเจน และถุงขยะที่อีกาเรียนรู้ได้ว่า ถุงแบบไหนเปิดง่าย ถุงแบบไหนมีของกิน อีกาเหล่านี้มันไม่ได้สุ่มคุ้ย แต่มันเลือกเวลา เลือกถัง และเลือกเป้าหมาย บางตัวถึงขั้นใช้จะงอยปากฉีกถุงอย่างเป็นระบบ จนถนนเลอะ และกลายเป็นปัญหาเมืองทุกเช้า ซึ่งความน่าทึ่งคือเรื่องสติปัญญา อีกาจำหน้า จำพื้นที่ และจำพฤติกรรมคนได้ ถ้าใครเคยไล่ มันจะจำและหลบ ถ้าใครเคยให้อาหาร มันจะวนกลับมา บางพื้นที่พบว่า อีกาใช้กิ่งไม้และลวดไปทำรังบนเสาไฟฟ้า ซึ่งกลายเป็นปัญหาใหญ่ เพราะรังอีกาบนเสาไฟฟ้าทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรและไฟดับเป็นระยะ ทางการญี่ปุ่นต้องใช้มาตรการหลากหลาย ตั้งแต่ถังขยะกันอีกา การเปลี่ยนเวลาทิ้งขยะ การตัดรังบนเสาไฟ ไปจนถึงการใช้กับดักและควบคุมประชากรอย่างเป็นระบบ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะอีกาเรียนรู้เร็วและปรับตัวเก่งสุดๆ ไปเลย สาม งูหลามพม่าในเอเวอร์เกรดส์ ในบางครั้งปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ได้เริ่มจากภัยธรรมชาติ แต่เริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆ ของมนุษย์ และงูหลามพม่าคือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของผลลัพธ์นั้น เรื่องมันเริ่มจากความนิยมเลี้ยงสัตว์แปลกในอดีต งูชนิดนี้ถูกนำเข้ามาในฟลอริดาในฐานะสัตว์เลี้ยง เพราะหน้าตาน่าตื่นตา แต่เมื่อโตขึ้น ขนาด ความแข็งแรง และพฤติกรรมการล่าของมันกลับเกินกว่าที่เจ้าของหลายคนจะรับมือไหว สุดท้าย งูจำนวนไม่น้อยถูกปล่อย โดยเฉพาะที่ Everglades นับเป็นสวรรค์ของงูหลามพม่า ทั้งอากาศอบอุ่น แหล่งน้ำกว้างใหญ่ งูหลามพม่าจึงขยายอาณาเขตอย่างรวดเร็ว และก้าวขึ้นมาเป็นนักล่าขั้นสูงสุดของระบบนิเวศในพื้นที่นี้ งูตัวเมียสามารถวางไข่ได้หลายสิบฟองต่อครั้ง บางรายมากกว่า ห้าสิบ ฟอง ผลกระทบที่ตามมารุนแรงมาก สัตว์ท้องถิ่นอย่างแรคคูน กระต่าย กวางขนาดเล็ก ไปจนถึงสัตว์เลื้อยคลานและนกจำนวนมาก ถูกล่าจนจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด บางพื้นที่พบว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก แทบหายไปจากระบบนิเวศ เพราะไม่มีวิวัฒนาการใด ๆ ที่เตรียมรับมือกับนักล่าขนาดนี้มาก่อน แม้ทางรัฐฟลอริดาจะจัดกิจกรรมและเทศกาลล่างูหลาม พร้อมให้รางวัลแก่ผู้ที่จับได้ เพื่อช่วยควบคุมจำนวนงูหลามพม่า แต่มันก็ไม่ง่ายเลยที่จะจัดการปัญหานี้ให้จบสิ้น สี่. ปลาหมอคางดำ คุณอาจเคยเห็นปลาชนิดนี้ในบ่อหรือในจานอาหาร แต่รู้ไหมว่า ปลาหน้าตาธรรมดาตัวนี้กำลังเพิ่มจำนวนแบบหยุดไม่อยู่ในแหล่งน้ำ ปลาหมอคางดำเป็นปลาที่ธรรมชาติออกแบบมาให้อึดและโตไว มันอยู่ได้ทั้งน้ำจืด น้ำกร่อย ทนน้ำขุ่น น้ำเสีย และสภาพแวดล้อมที่ปลาอื่นอยู่ไม่ไหว แค่มีน้ำกับอาหารเล็กน้อย มันก็เอาตัวรอดได้สบาย นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงปรับตัวเก่งมากเมื่อหลุดออกสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ จุดที่ทำให้มันกลายเป็นปัญหาคือเรื่องการขยายพันธุ์ ปลาหมอคางดำสามารถวางไข่ได้หลายครั้งต่อปี โตเร็ว ใช้เวลาไม่นานก็พร้อมขยายพันธุ์ต่อ ลูกปลามีอัตรารอดสูง ความน่าสนใจคือมันไม่ได้แค่เพิ่มจำนวน แต่มันแย่งทุกอย่าง ทั้งอาหาร พื้นที่ และแหล่งวางไข่ของปลาเจ้าถิ่น ปลาเล็กๆ ถูกเบียดออกไป ระบบนิเวศในแหล่งน้ำเริ่มเปลี่ยนแบบที่คนทั่วไปไม่ทันสังเกต และคำถามสำคัญคือ มันระบาดเพราะธรรมชาติหรือเพราะมนุษย์ เราต้องบอกว่ามันเกิดจากทั้งสองอย่างผสมกัน ปลาหมอคางดำมีขยายพันธุ์สูงอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้มันระบาดจริง ๆ คือมนุษย์ที่นำมันออกจากถิ่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง การเพาะ การปล่อย หรือการหลุดรอดลงแหล่งน้ำ เมื่อมันเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีศัตรูธรรมชาติคอยควบคุม จำนวนของมันก็พุ่งขึ้นทันที ห้า กระต่ายฟลอริดา ถ้าคุณเห็นกระต่ายขนฟูน่ารักวิ่งอยู่ในสวน คุณอาจคิดว่าก็น่ารักดี แต่ถ้ากระต่ายตัวนั้นไม่ได้มีแค่ตัวเดียว และมันเพิ่มจำนวนเร็วแบบหยุดไม่อยู่ จากสัตว์เลี้ยงกลายเป็นสัตว์ระบาด นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในฟลอริดา โดยกระต่ายที่กลายเป็นปัญหาหลักๆ คือ กระต่ายพันธุ์ไลออนเฮด กระต่ายเลี้ยงยอดนิยม ขนฟูรอบหัว นิสัยเชื่อง น่ารัก แต่ปัญหาเริ่มขึ้นเมื่อกระต่ายเหล่านี้ถูกปล่อย หรือหลุดออกสู่ธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์บานปลายคือ ฟลอริดาเป็นสวรรค์ของกระต่าย อากาศอบอุ่นทั้งปี อาหารพืชอุดม และพุ่มไม้เต็มไปหมด แล้วที่สำคัญกระต่ายก็เป็นสัตว์ที่ขยายพันธุ์เร็วมาก ตัวเมียตั้งท้องได้แทบตลอดปี ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนต่อรอบ และให้ลูกหลายตัว ทำให้จากกระต่ายไม่กี่ตัวสามารถเพิ่มเป็นหลายสิบตัวได้ในเวลาไม่นาน ผลที่ตามมาคือสวนผัก ต้นไม้และดอกไม้ถูกกัดกินเสียหาย หลายบ้านต้องหาทางป้องกันอย่างจริงจัง และปัญหายิ่งซับซ้อน เพราะกระต่ายก็มีหน้าตาน่ารัก ทำให้คนไม่กล้าจัดการเด็ดขาด ส่งผลให้จำนวนเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และควบคุมยากไปอีก หก ฝูงหนู ถ้ามีสัตว์สักชนิดหนึ่งที่อยู่ใกล้มนุษย์มากที่สุด เห็นได้แทบทุกเมือง แต่กลับเป็นปัญหาที่ควบคุมยากที่สุด สัตว์ชนิดนั้นไม่ใช่นักล่าดุ ไม่ใช่สัตว์ต่างถิ่นแปลกประหลาด แต่มันคือหนู สัตว์ตัวเล็กที่เติบโตไปพร้อมกับเมืองของมนุษย์แบบเงียบๆ หนูเป็นตัวอย่างคลาสสิกของสัตว์ระบาดที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพราะเมืองสมัยใหม่คือสวรรค์ของมันอย่างแท้จริง ถังขยะ อาหารเหลือ ระบบท่อใต้ดิน อาคารร้าง และซอกมุมที่มนุษย์มองไม่เห็น ล้วนกลายเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดี หนูไม่ต้องล่า ไม่ต้องออกแรงมาก แค่ใช้ชีวิตตามรอยมนุษย์ก็อยู่รอดได้สบาย สิ่งที่ทำให้หนูกลายเป็นปัญหาใหญ่ คือความสามารถในการขยายพันธุ์ที่เร็วมาก ตัวเมียสามารถตั้งท้องได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ตั้งท้องประมาณ สาม สัปดาห์ และให้ลูกหลายตัวต่อครอก ที่สำคัญคือสามารถมีลูกได้หลายครอกต่อปี ลูกหนูโตเร็ว นั่นหมายความว่าหนูเพียงไม่กี่ตัว สามารถเพิ่มจำนวนเป็นหลักร้อย หรือหลักพันได้ภายในปีเดียว ถ้าสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย และความน่าทึ่งคือ หนูฉลาดและเรียนรู้เร็วมาก มันจำเส้นทางได้ รู้ว่าขยะถูกทิ้งวันไหน หลีกเลี่ยงกับดักที่เคยเห็น และส่งสัญญาณเตือนกันในฝูงได้อีกด้วย เจ็ด นกพิราบ สัตว์ที่เดินอยู่กลางเมือง บินวนเหนือหัวทุกวัน และดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย แท้จริงแล้วคือหนึ่งในสัตว์ที่มนุษย์สร้างให้ขยายพันธุ์เร็วที่สุด นกพิราบคือสัตว์ที่ปรับตัวเก่งมาก และเข้ากับเมืองมนุษย์ได้แทบสมบูรณ์แบบ อาคารสูงคือหน้าผาเทียม ลิฟต์ ช่องระบายอากาศ และขอบตึกคือที่ทำรังชั้นดี ส่วนอาหารก็ไม่ต้องหาไกล แค่เศษข้าว ขนม หรือคนให้อาหารโดยตรงก็อยู่ได้สบาย นี่คือเหตุผลที่มันกระจุกตัวหนาแน่นในย่านเมืองใหญ่ทั่วโลก จุดที่ทำให้มันกลายเป็นสัตว์ระบาดเงียบ คืออัตราการขยายพันธุ์ นกพิราบผสมพันธุ์ได้ตลอดปี วางไข่ครั้งละไม่มาก แต่ทำซ้ำได้บ่อย ลูกนกโตเร็ว และเริ่มผสมพันธุ์ต่อได้ในเวลาไม่นาน เมื่ออยู่ในเมืองที่อาหารไม่ขาด และแทบไม่มีศัตรูตามธรรมชาติจริงจัง จำนวนจึงเพิ่มขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยไป แต่หยุดยากมาก และเมื่อจำนวนเพิ่มขึ้น ปัญหาก็ตามมา มูลนกทำให้พื้นและอาคารสกปรก กัดกร่อนโครงสร้าง เกิดกลิ่น และอาจเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค รังนกอุดตันท่อ ระบายอากาศ และระบบอาคาร โดยที่หลายคนไม่รู้ตัวว่า ปัญหาเหล่านี้สะสมจากนกตัวเล็กๆ ที่ดูไม่อันตรายตัวนี้เอง หลังจากดูคลิปนี้แล้ว ครั้งต่อไปที่คุณเห็นสัตว์บางชนิดเพิ่มจำนวนผิดปกติ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณของปัญหาที่กำลังก่อตัวเงียบๆ รอบตัวเราก็ได้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด subscribe รอติดตามคลิปหน้ากันด้วย คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ